จะชั่งกล้วย ที่ชั่งกระติดหนึ่ง จะเอาสักสามกิโล ครูใช้สองเราใช้สาม คำนวณเพื่อเพราะกล้วยมันเยอะ ดูสิให้ดู กล้วยโคตรเยอะเลยพี่เขาให้มาเห็นปะ เห็นปะ อืม กล้วยอินเดีย อย่าไปบอกว่ากล้วยไทยดีที่สุดในโลกนะอะไร ถ้ายังไม่เคยกินกล้วยที่อื่นเราชอบกล้วยแอฟริกา กล้วยดิบโคตรอร่อยเลย อ้าว นี่โม้ไปแล้วก็ลืมว่าจะทำอะไร อ่ะเดี๋ยวชั่งเอาสองโล ดันลืมชั่งภาชนะก่อน เอาใหม่ไว้ กดอีกทีก็เป็นศูนย์ศูนย์ ดูซิมันถึงสองโลป่ะ หนึ่งจุดหก เอาอีกหนึ่งจุดสี่ โอเค ตอนนี้ขั้นตอนก็ นี่ได้สองโลแล้วนะกล้วยเห็นปะในเนี้ยสองโล <laughs> นี่ไม่ใช่มืออาชีพนะบอกเลย มือสมัครเล่น ดู YouTube รอบเดียวทำ อาศัย แก่ <laughs> ไม่หรอกมาอยู่นี่มันทำหลายครั้งอาจจะมีพรสวรรค์นิดหน่อย ก็เลยกะกะได้ กะทินี่ครูแดงบอกว่าใส่ไปสองร้อยห้าสิบเองนะ ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้มาสี่ร้อยดิฉันก็กะเอา ครึ่งกว่าๆ เฮ้ย ไม่ใช่ดิฉันยังไม่ลงในนี้ดิฉันจะเอาไปกวนอย่างอีกสูตรหนึ่งบอกว่าทำกะทิแตกมัน มันจะหอมนิดนึง โอเค แล้วค่อยเอามาปั่นกับกล้วย จะกวนใส่ใบเตยไปนิดนึงนะให้มันหอม จะหอมปะ เอ๊ะ มันไม่จำเป็นนี่หว่า อันนี้ครูไม่ใส่เอ๊ะไม่ใส่ดีกว่าเปลืองดูสิมีอยู่แค่นี้เอง แต่ว่าเราจะใส่นมนี้ด้วยดีไหม นี่ถามคนดูนะ ในในสูตรเขาไม่ได้บอกหรอกแต่ฉันว่าใส่มันน่าจะหอมอะ ใส่ก็ไม่เสียหายลองดูนะ ร้อยเจ็ดสิบ ลองใส่ดู กวน กวนให้สุกก็น่าจะสวย เนี่ยถ้าใส่ไปเลย น่าจะอร่อย บางทีขนมแขกก็ เนี่ยดูสิเขาจะเป็นยังไง พวกแกงร้านไทยบางแกะเจ้าอ่ะเขาก็ทำใส่นมด้วยมั้งเพราะว่ามันบางทีมัน เนี่ยเออว่าเขาท่านะ นี่เราเทนมลงไปแล้วนะเอ้ย กะทิกับนม นี่ใช้ที่บดแบบฝรั่งกับมันบด เดี๋ยวเขาจะบดอันนั้นจะได้ใช้พลังงานน้อยหน่อย อืมรักโลกไง โลกโลกสวย ทำกล้วยกวนโลกสวย ลดพลังงาน แต่ว่าถ้าให้ดีไม่ทำเลยก็ดีกินให้มันน้อยๆหน่อยอ้วนก็ไม่อ้วน มาทำก็อ้วน ลำบากคนมนุษย์นี่ไม่เคยพอดีจริงๆ อ่ะบดไปปิดก่อนอ่ะอันนี้ ผสมกล้วยกับเกลือไปแล้วนะ มาดู ใช้บราวน์ไรซ์เอ้ยโอ้ยบราวน์น้ำตาล ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนปั่น ปั่นไปเรื่อยๆ เอากล้วยไปให้นกไม่รู้นกกินมั้งเปล่า นกมันก็มาเป็นระยะ อืม ได้เนี่ย กล้วยกวนเนี่ยง่ายสุดแหละ กล้วยกวนทำกล้วยกวนให้หมดเลยเอาไปวัดด้วย พระฝรั่งก็กินเป็นมัน เราไม่ได้ไปวัดทัน บอกเลยครัวเราสะอาด ตอนนี้ของเยอะแต่สะอาด